True Digital Park ศูนย์กลางเทคและสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน ตอบโจทย์ Work Lifestyle ครบทุกมิติ ออฟฟิศตกแต่งครบติด BTS ปุณณวิถี สวัสดีครับ ในพอดแคสต์ของเราเนี่ยนะครับ จริงๆผมก็พาทุกท่านมาพูดคุยกันหลายเรื่องนะฮะเรื่อง สุขภาพ เรื่องเศรษฐกิจ เรื่อง อะไรต่างๆจิตวิทยานะครับ วันนี้เราก็อยากจะมาชวนคุยเรื่องที่เราอาจจะไม่ค่อยได้มีความรู้กันเยอะสักเท่าไหร่นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บนะฮะอย่างเช่นโรคภัยไข้เจ็บที่มัน เคยมีแล้วก็ ต้องรักษาวิธีหนึ่งแล้วพอเทคโนโลยีการแพทย์ก้าวไปเนี่ยนะฮะก็เปลี่ยนไปเป็นรักษาวิธีหนึ่ง แต่ว่าวันนี้โรคที่จะคุยก็ไม่ใช่โรคที่เป็นแบบโรคทั่วๆไปด้วยเป็นโรคที่ หายากนะครับ ยากจะวินิจฉัย นะครับ พบได้ยากนะครับ พบได้ยากก็มีเคสน้อย เคสน้อยเนี่ยมันก็มีข้อมูล น้อยนะครับทำให้เราอาจจะเข้าใจโรคเหล่านี้น้อยน้อยกว่าปกตินะครับ วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องโรคหายากชนิดหนึ่งที่มีโอกาสเกิดขึ้น 1 ใน 20,000 เท่านั้นเองนะครับ โรคนี้ชื่อว่า XLH นะ ผมเชื่อว่าหลายท่านอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่นะฮะเดี๋ยวเรามาค่อยๆฟังกันว่าโรคนี้เป็นยังไงนะฮะลักษณะของอาการที่เราสังเกตเห็นได้นะคือผู้ป่วยจะมีขาโก่งนะฮะไม่ว่าจะเป็นโก่งเข้า หรือโก่งออก ผิดปกตินะฮะ โก่งเข้าก็คือหัวเข่าเข้ามาหากันโก่งออกคือหัวเข่าออกจากกันแบบนี้นะฮะซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยมักจะพบในช่วงวัยเด็ก นะครับเราอาจจะเคยได้ยินเด็กๆขาโก่งต่างๆนานาเหล่านี้แต่ว่าอาการขาโก่งมีหลายสาเหตุนะฮะอันนี้โรคนี้ก็เป็นหนึ่งในเรื่องนั้นเท่านั้นเองนะครับโรคนี้มันก็เลยอาจจะรู้จักในวงแคบๆนะครับหลายคนอาจจะไม่ได้คิดถึงว่าจะเป็นโรค XLH นะฮะก็เลยไม่ได้เข้ารับการรักษา ถ้าไม่ได้เข้ารับการรักษาเนี่ยอันนี้ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตแล้วก็คุณภาพชีวิตอย่างแน่นอนนะครับ เพื่อให้เกิดความเข้าใจในลักษณะของโรคและทำให้ทุกๆคนได้สังเกตตัวเองนะฮะสังเกตคนรอบข้างสังเกตบุตรหลานของท่านเนี่ยนะครับวันนี้เราได้รับเกียรติอย่างมากเลยนะครับจากผู้เชี่ยวชาญด้านนี้ที่เรียกว่าเป็นคนที่ต้องมาได้ตอบคำถามเรื่องนี้ได้ดีมากๆเลยเนี่ยนะครับวันนี้ผมอยู่กับศาสตราจารย์แพทย์หญิงเปรมฤดีภูมิถาวร หัวหน้าสาขาวิชาโรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลนะครับท่านจะมาร่วมพูดคุยกับเราถึงโรคนี้นะครับยินดีต้อนรับคุณหมอนะครับสวัสดีครับคุณหมอขอบคุณมากๆเลยนะครับเป็นเกียรติกับรายการของเราอย่างยิ่งครับผม ก็เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาขออนุญาตเข้าคำถามเลยนะครับก่อนอื่นเนี่ยอยากจะต้องขอรบกวนคุณหมอช่วยอธิบายให้ผู้ชมและผู้ฟังเราได้เข้าใจสักเล็กน้อยครับผมว่าโรคหายากต่างๆเนี่ยจริงๆแล้วมันคืออะไรครับแล้วเกณฑ์ในการวัดว่าโรคนี้หายากหรือเปล่าเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับผม
ค่ะโดยทั่วไปก็ตรงตามชื่อนะคะโรคหายากก็คือเป็นโรคที่ พบไม่บ่อยนะคะพบน้อย
ครับ
ซึ่งคำนิยามก็ต้องแล้วแต่ในแต่ละประเทศนะคะอย่างเช่นอเมริกาเนี่ยก็บอกว่าถ้าโรคหายากก็คือพบน้อยกว่า 200,000 คนอันนี้ก็เรียกว่าโรคหายากแล้วหรือว่าถ้าในยุโรปเนี่ยก็บอกว่าถ้าโรคนั้นเนี่ยมีอุบัติการน้อยกว่า1ต่อ 2,000 อันนี้ก็เรียกว่าโรคหายาก
อืม
ทีนี้โรคหายากเนี่ยส่วนหนึ่งหรือว่าส่วนใหญ่เนี่ยค่ะก็จะเกิดจากพันธุกรรมนะเป็นโรคทางพันธุกรรมซึ่งในปัจจุบันทั่วโลกเนี่ยก็บอกว่ามีประมาณสัก
ครับ
5,000 ถึง 7,000 โรคด้วยกันนะคะ
ครับ
ซึ่งโรคกลุ่มนี้ก็จะค่อนข้างวินิจฉัยยากเพราะว่ามีน้อยแล้วก็รักษายากการวินิจฉัยบางทีก็ซับซ้อนต้องใช้หลายวิธีกว่าจะได้รับการวินิจฉัยโรคนี้ขึ้นมาและการรักษาบางอย่างก็จะหายายากด้วยเพราะว่าเป็นโรคที่พบน้อยนะคะค่ะ
อืม อืม ครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องของโรค XLH นะครับซึ่งก็จัดเป็นโรคหายากโรค XLH เนี่ยมันมีจริงๆแล้วมันคือโรคอะไรครับแล้วมันมีสาเหตุมาจากอะไรครับคุณหมอ
ค่ะ คือโรค XLH เนี่ยก็เป็นชื่อย่อนะคะชื่อจริงก็จะยาวนิดนึงก็คือ X-linked Hypophosphatemic Rickets นะคะถ้าแปลเป็นภาษาไทยให้เข้าใจง่ายๆก็คือว่าเป็นโรคกระดูกอ่อนที่เกิดจากพันธุกรรมที่ทำให้มี
อืม
สารตัวหนึ่งในร่างกายเนี่ยต่ำก็คือสารก็คือฟอสเฟตต่ำในเลือดนะคะ
ครับ
ก็เลยทำให้เกิดภาวะโรคกระดูกอ่อนขึ้นมา
อืม
ค่ะ
แล้วอย่างที่ตอนแรกเราตอนที่ได้ผมได้เกริ่นไปในช่วง intro เนี่ยนะครับว่าอาการขาโก่งเนี่ยเป็นหนึ่งในอาการของโรค XLH แต่ว่าจริงๆอาการขาโก่งก็มีสาเหตุมาจากหลายๆปัจจัยด้วยเช่นกันใช่ไหมครับผมอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายเพิ่มสักนิดนึงได้ไหมครับว่าอาการขาโก่งเนี่ยมันเกิดขึ้นจากอะไรได้บ้างแล้วแบบไหนถึงจะต้องคิดมาถึงเรื่องโรค XLH ครับคุณหมอ
ค่ะจริงๆขาโก่งกับขาโก่งเนี่ยมันจะมี2แบบใหญ่ๆนะคะก็คือโก่งเข้ากับโก่งออกนะคะโก่งออกก็คือว่า
ครับ
อย่างที่เห็นในรูปนะคะเราเรียกว่า โบเลสนะคะอันนี้คือขาโก่งออกก็คือว่าเราจะเห็นว่า
อืม
ข้อเข่าเนี่ยมันแยกกันนะข้อเข่าแยกกันส่วนข้อเท้ากับขาเนี่ยเท้าเนี่ยก็จะชิดกันนะก็เป็นลักษณะของโบเลสนะคะก็คือขาโก่งออกกับอีกชนิดหนึ่งก็คือขาโก่งเข้าโก่งเข้าเราเรียกภาษาอังกฤษว่า
ครับ ครับ อืม
knock knees นะคะก็คือเข่าเนี่ยมาชิดกันนะแต่ส่วนเท้ากับข้อเท้าเนี่ยแยกออกจากกันนะซึ่งสองภาวะเนี้ยเจอในเด็กปกติก็ได้แต่ว่าเมื่อไหร่เราจะถึงคิดว่าเป็นเด็กปกติหรือว่าเป็นเด็กที่เป็นโรคขาโก่งที่ต้องหาสาเหตุนะคะโดยทั่วไปง่ายๆก็คือดูตามอายุ
อืม ครับ อืม ครับ อืม
ถ้าขาโก่งออกเนี่ย เจอในเด็กอายุเกิน2ปีอันนี้ให้คิดว่าอาจจะผิดปกตินะคะส่วนขาโก่งเข้าเนี่ยถ้าเจอในเด็กที่อายุ
ครับ
2-3 ปีอาจจะปกติ แต่ถ้าเจอในเด็กน้อยกว่า2ขวบ เด็กอายุเกิน 3-4 ขวบ อันนี้ให้คิดว่าอาจจะเป็นขาโก่งที่ผิดปกติ ก็คือมีโรคที่เป็นสาเหตุที่ต้องพบแพทย์นะคะ กับอีกประการที่สำคัญคือว่า
อืม
มีอาการเจ็บ เดินไม่ปกติร่วมด้วย หรือมีตัวเตี้ยร่วมด้วย สองข้างไม่เท่ากัน การโก่งไม่เท่ากัน
อืม
อันเนี้ยเราต่างเหล่านี้ให้คิดว่าน่าจะมีโรคที่เป็นสาเหตุไม่ใช่ขาโก่งปกตินะคะ
ครับ
ส่วนขาโก่งใน XLH เนี่ยก็มีได้ทั้งสองแบบนะคะเป็นทั้งโก่งออกและโก่งเข้านะคะ
อืม ครับคุณหมอครับเด็กที่มีขาโก่งแบบปกติเนี่ยมันเกิดมาจากสาเหตุอะไรครับถ้าไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องโรค
เราเรียกกันว่าเป็นเหมือนเป็นภาวะตามปกติของเด็กอะค่ะ เป็นเรื่องของพัฒนาการนะคะ ก็คือบางในศัพท์แพทย์เราก็เรียกเป็น
อืม
physiologic ก็คือตามสรีรวิทยาของช่วงวัยค่ะ
ครับ ครับอืม
แต่ไม่ต้องทำอะไร หมายความว่าไม่ต้องมีการรักษาพิเศษใดๆ นะคะ
อ๋อครับ คุณหมอครับผู้ป่วยที่เป็นโรค XLH เนี่ยเขาสามารถใช้ชีวิต ได้ตามปกติไหมครับตัวโรคนี่ส่งผลต่อการดำเนินชีวิตทั้งในช่วงที่เด็กที่อาจจะเริ่มเป็นในช่วงเวลานั้นเนี่ยแล้วโตขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วชีวิตของเขานี่จะเป็นยังไงบ้างครับ
คือโรค XLH เนี่ยค่ะ ก็จะส่งผลนอกจากทำให้เกิดขาโก่ง ขาโก่งเข้าโก่งออกที่ว่าแล้วเนี่ย เด็กก็จะมีอาการปวดด้วยเพราะกระดูกไม่ดีนะคะ คือฟอสเฟตที่ต่ำในเลือดเนี่ยทำให้กระดูกเนี่ยพัฒนาไม่สมบูรณ์ไม่ปกติเป็นกระดูกอ่อนนะคะ
อืม
เด็กก็จะมีอาการปวด แล้วก็อาจจะเดินไม่ค่อยดี ปวดก็คือปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกนะคะ แล้วก็แถมมีตัวเตี้ยด้วย แล้วก็อาจจะมีอาการของระบบอื่นๆ เช่นมีฟันผิดปกติ มีติดเชื้อเป็นหนองง่าย หรือว่าการได้ยินที่ผิดปกตินะคะ ซึ่งแน่นอนต่างเหล่านี้ก็จะส่งผลกับเด็กในการดำรงชีวิตรวมทั้งคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยนะคะ
อืม ครับเคยได้ยินว่ามีเด็กๆหลายคนที่บางทีตอนกลางคืนเขาปวดกระดูกหรืออะไรแบบเนี้ยมีโอกาสเป็น XLH ไหมครับหรือจริงๆมันมีโรคอื่นอีกที่เป็นได้อีก
อาจจะไม่จำเพาะมากนะคะ โดยทั่วไปถ้าเป็น
ครับ
XLH เนี่ยมันก็จะต้องมีภาวะกระดูกอ่อนให้เห็น มันอาจจะต้องมีขาโก่ง
อืมอืม
มีตัวเตี้ยมีอะไรให้เห็น แต่ว่าถ้าปวดอย่างเดียวกลางคืนบางทีก็ 1 ไม่มีอะไรเลยก็ได้ อันที่ 2 อาจจะมีโรคอื่นๆตามมา
ครับ
ซึ่งอาจจะไม่ใช่ XLH อย่างเดียวก็ได้นะคะ
อืมครับ
ก็คือต้องดูอาการอย่างอื่นประกอบด้วยว่านอกจากเรื่องปวดมีอะไรอย่างอื่นร่วมด้วยหรือเปล่าค่ะ
อ๋อครับผม คุณหมอครับทราบมาว่าโรค XLH เนี่ยจริงๆยังไม่สามารถรักษาให้หายขาดได้แต่ว่าแนวทางการรักษาในปัจจุบันเนี่ย มันเป็นยังไงบ้างครับแล้วเราจะบรรเทาอาการพวกนี้ได้บ้างไหมครับ
ค่ะก็คือก็ถูกต้องเลยค่ะว่าเป็นโรคที่ไม่หายขาดนะคะ เพราะว่าเป็นโรคที่ถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ก็เป็นความผิดปกติของยีนชนิดหนึ่งบน X โครโมโซมที่ผิดปกติไปนั่นก็คือไม่มีวิธีรักษาจำเพาะที่ไปทำให้ตรงนั้นมันปกติขึ้นมานะคะนั้นที่เรารักษาในปัจจุบันก็คือเป็นการรักษาแบบทดแทนก็คือว่าเนื่องจากโรคนี้เด็กมีภาวะที่มีฟอสเฟตในเลือดต่ำก็คือเกิดจากมีสารตัวหนึ่งที่ไปทำให้
อืม ครับ อืม
การดูดกลับของฟอสเฟตที่ไตเนี่ยเกิดขึ้นไม่ได้ดีนะคะฟอสเฟตก็เลยรั่วออกไปในปัสสาวะนะคะ
ครับ อืม
นั้นเวลารักษาก็คือเป็นการรักษาแบบทดแทนก็คือว่าขาดฟอสเฟตก็ต้องให้ฟอสเฟต แต่ความยากก็คือว่ายาก็เป็นยาน้ำนะคะแล้วก็ต้องทานบ่อยวันหนึ่งอาจจะประมาณ
อืม
4-5 ครั้งเพื่อสู้กับการรั่วถูกไหมคะก็คือเหมือนกับถังมันรั่วก็พยายามเติมลงไปก็เราก็พยายามต้องเติมให้มันปกตินะคะซึ่งก็เป็นการยากนั้นก็ต้องใช้ยา2ชนิดร่วมกันก็คือว่านอกจากฟอสเฟตก็จะมียาตัวหนึ่งเราเรียกวิตามินดีที่ออกฤทธิ์ได้เลยก็เรียกว่า
ครับ อืม อืม
active วิตามินดี
อืม
นะคะก็ทาน2อย่างร่วมกันแล้วแพทย์ก็จะติดตามเลือดนะคะดูเลือดว่าฟอสเฟตปกติไหมนะคะแต่การรักษาด้วยวิธีนี้ก็จะมีอาจจะนะคะมีภาวะแทรกซ้อนได้เช่นมีแคลเซียมรั่วออกไปในปัสสาวะเกิดเป็นตะกอนเป็นหินปูนที่ไตเกิดเป็นนิ่วที่ไตได้อันนี้ก็เป็นเหมือนกับว่าภาวะแทรกซ้อนที่อาจเกิดขึ้นได้จากทานยา
อืม
นะคะซึ่งก็ต้องมีการปรับยาให้เหมาะสมในระหว่างการรับประทานยานะคะ
อืม อืม
นอกจากนี้คืออันนี้พูดถึงการรักษาในปัจจุบันหรือในอดีตที่มีมานะคะ
ครับ
นอกจากเรื่องยาก็จะมีการผ่าตัดเพราะเด็กพวกนี้จะมีขาผิดรูปก็จะต้องมีการผ่าตัดเพื่อแก้ไขให้ขาตรงเพื่อให้คุณภาพชีวิตเขาดีขึ้นนะคะเดินสวยขึ้น
อืม ครับ ครับ
นะคะอันนี้ก็จะเป็นการรักษาจากอดีตถึงปัจจุบันค่ะ
อืม คุณหมอพูดอดีตถึงปัจจุบันนี้ก็เลยต้องชวนคุณถามคุณหมอต่อว่าแล้วในอนาคตเนี่ยวิทยาการทางการแพทย์ที่ยังไม่อาจจะไม่เกิดขึ้นในวันนี้ยังไม่ได้มีใช้วันนี้แต่ในอนาคตเราเห็นอยู่ไกลๆเนี่ยมันมีอะไรที่มีแนวโน้มจะมาช่วยรักษาให้ดีขึ้นกว่านี้อีกไหมครับ
จริงๆด้วยวิวัฒนาการตอนนี้ก็จะมียาใหม่เข้ามานะคะจริงๆมีแล้วนะคะอาจจะไม่อนาคตก็คือปัจจุบันแต่ว่าเรายังไม่ได้ใช้กันอย่างแพร่หลายนะคะก็คือมีการ
อืม
ยาชนิดหนึ่งซึ่งมาต้านฤทธิ์ของสารที่ทำให้ฟอสเฟตรั่วออกไปในปัสสาวะนะคะซึ่งมีการใช้และในต่างประเทศนะคะก็คือว่าเป็นยาฉีดนะคะอาจจะฉีดทุก
อืม ครับ
2-4 สัปดาห์ฉีดเข้าใต้ผิวหนังยาตัวนี้ก็จะมีส่วนช่วยในการ ต้านสารตัวที่พูดถึงก็ทำให้ฟอสเฟตเนี่ยไม่รั่วออกไปในปัสสาวะก็ทำให้ฟอสเฟตในเลือดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปกติซึ่งพบว่ายาชนิดนี้เนี่ยก็ทำให้เด็กเนี่ยมีคุณภาพชีวิตดีขึ้น
อืม ครับ
ก็คือว่าลดอาการปวดกล้ามเนื้อปวดกระดูกนะคะแล้วก็
อืม
สารฟอสเฟตในเลือดก็เป็นปกตินะคะแล้วก็เดินได้ดีลดอาการปวดนะคะ
อืม
ก็ถือว่าเป็นยาใหม่ที่คิดว่าน่าจะได้ผลดีและอาจจะนำมาใช้ได้ในอนาคตอันใกล้นะคะ
ครับผม สุดท้ายครับคุณหมอครับ อยากให้คุณหมอฝากคำแนะนำถึงจริงๆน่าจะเป็นผู้ปกครองมากกว่าเพราะว่าผู้ปกครองน่าจะเป็นคนที่กังวลเรื่องนี้แล้วก็ต้องเป็นคนจัดการต่างๆผู้ปกครองที่มีบุตรหลานที่อยู่ในข่ายของ XLH เนี่ยว่าควรจะทำยังไงควรจะดูแล ลูกยังไงดีแล้วก็วิถีชีวิตประจำวันของเด็กๆอะไรที่ควรจะต้องระวังบ้างอะไรแบบนี้ครับผมเชิญครับคุณหมอครับ
คือโดยทั่วไปทำยังไงพ่อแม่ถึงจะสงสัยโรคนี้มากกว่านะคะว่า
อืมครับ
ทำไมลูกถึงจะสงสัยว่าลูกเราเป็นโรค XLH หรือเปล่าไอ้หนึ่งก็ง่ายๆเลยก็คือว่าหนึ่งลูกมีขาโก่งเข้าหรือโก่งออกผิดปกติไหม
ครับ อืม
นะคะแต่ว่าต้องดูอายุด้วยนะคะถ้าสมมติอายุในวัยที่อย่างที่กล่าวไปตอนต้นเนี่ยก็อาจจะยังไม่ใช่อาจจะดูก่อนแต่ถ้าสมมติว่าไม่แน่ใจหรือว่ามีภาวะเตี้ยร่วมด้วยหรือขาโก่งสองข้างไม่เท่ากันนะมีปวด
ครับ
อันนี้ค่ะก็ควรพบแพทย์เลยเพราะว่าเพื่อจะได้ตรวจหาสาเหตุซึ่งการวินิจฉัยโรคเนี่ยก็ต้องมีการตรวจเลือดมีการเอ็กซเรย์ ดูกระดูกนะคะว่ากระดูกมีลักษณะการเป็นกระดูกอ่อนไหมแล้วก็เจาะเลือดมาเลือดมีสารฟอสเฟตในเลือดต่ำไหม
อืม
นะคะอันนี้ก็จะช่วยในการวินิจฉัยโรคนะคะเบื้องต้น
ครับผมอืมครับโอ้วันนี้เนี่ยเราได้รับความรู้ที่น่าสนใจมากเลยนะครับเกี่ยวกับโรคหายากที่เรียกว่า XLH นะครับผมเชื่อว่าเรื่องราวในวันนี้นี่เป็นประโยชน์สำหรับผู้ปกครองในการสังเกตอาการลูกตั้งแต่เขายังเล็กๆอยู่นะครับแล้วก็ตอนถ้ามีขาโก่งต่างๆที่คุณหมอได้อธิบายกรุณาอธิบายให้เราไปแล้วเนี่ยก็ต้องไปดูแล้วก็ลองดูว่าเสี่ยงที่จะเป็นโรคนี้ไหมนะครับถ้าหากสงสัยว่าลูกเข้าข่ายก็อย่าลืมไปตรวจเพื่อจะได้รับคำแนะนำนะครับได้รับการรักษาอย่างทันท่วงทีนะครับ สำหรับวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณศาสตราจารย์แพทย์หญิงเปรมฤดีภูมิถาวรหัวหน้าสาขาวิชาโรคต่อมไร้ท่อและเมตาบอลิซึมภาควิชากุมารเวชศาสตร์คณะแพทยศาสตร์โรงพยาบาลรามาธิบดีมหาวิทยาลัยมหิดลเป็นอย่างสูงนะครับที่มาร่วมพูดคุยกับเราในวันนี้แล้วพบกันใหม่ใน episode ต่อไปนะครับขอบพระคุณคุณหมอมากนะครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
True Digital Park ศูนย์กลาง tech และสตาร์ทอัพที่ใหญ่ที่สุดในอาเซียน